เสร็จเรียบร้อยนะครับ okuma คาตาลีน่านะครับ อันนี้ก็ล้างเช็คระบบเปลี่ยนผ้าเบรกเป็น ht 100นะครับ อันนี้ก็เช็คระบบคลิกเสียง ความลื่น แล้วก็ทำการคลายตัวนี้ไปแล้วนะครับแหมเปิดหน่วงปิดหน่วงนะครับ เปิดหน่วงเห็นไหม ไม่ต้องกลัวคลายนะครับ คลายได้อีกนะครับ ลื่นๆเบรกก็ลองเล่นดูครับ ว่าอยู่ไหม นะครับเนี่ย นะครับ ปิดได้อีก ลองเล่นดูครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ